ท่าไหร่นะ
ให้ล้านหนึงก็บ่ขาย
โอ้โห
เก็บไว้กินก็กินโดนเนาะ
คือคักแต่ละพ่อ
เอาแต่ว่ากันเขียนให้เขียนให้ดี
เออ7
27ก็เข้า
ครับ
87ก็เข้า
เออ
94ก็เข้า
โอ
ไม่ต้องกลับเลย
้สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับที่ทุกคนเด้อโอ้ยไม่เจอกันตั้งนาน
โอ้ไม่เจอกันนาน ได้ยินมาว่าถูก3 งวด4 งวดติดเลยเหรอพ่อ
โอ้ติดเลย
โอ
อ้
คือหืมานแท้
ม
<laughs> โอ้ยแต่ว่าพอบริซื้อดอก
ครับบอกเขา
เออ
บอกแต่ขันพ่อไปซื้อนั่นมันสิบ่เข้า
ครับ
เออเนาะเป็นเนาะ
บ่เข้าอีหลี
โอ
ฝันข้นาดฝันว่าเขาบ่ให้อันฝันเห็นเลขกัน29 บ้านนี้มีไปขายของเขาเอาเลขกัน209มาให้บ้านมันก็เลยเอาไว้
ครับ
ฮอดบ่ใกล้เลยบ่เขาเลย09บ่มาเลย
ถูกมากี่งวดแล้วพ่อ
ถูกมา3-4งวดเลี่ยง
3-4 งวดเรียงแล้ว
แม่น อันนี้มันเลขฝันอันนี้เลขสูตร
คือ เลขสูตร
จากฝันนั้นที่มาแต่กี้มันบ่ค่อยเข้าก็เลยพากันถิ่ม
อืม
ไอ้แอดมินจันจีราว่าเอาเลขสูตรบ่มีบ่พ่อก็เลยว่า
ครับ
บ้านพ่อก็เลยว่าคิด มีอยู่แล้วพ่อก็เลยคิดได้ว่าเลขสูตรพ่อมี
เออ
แต่เฮ็ดไปแล้วล่ะเอามาออกทำไมเพิ่นว่า เอาเลขสูตรมาออกตอนนั้น94ไง
อืม
อืม
94อัน บ้านบ่ได้บอกว่าผมไอ้พ่อได้ว่าคันผู้ใดอันนั้นก็คอมเมนต์เข้ามาเลยบอกตามที่ผ่านมาเนาะ
อืมอืม
ครับ
คอมเมนต์เข้ามาเด้อมันยังเทวดาเพิ่นสิซอยซั่นดอก
ครับ
อืม
เพราะว่าหวยนี่ เป็นหยังคือว่าเอิ้นสูตรเทวดา
เดี๋ยวให้พ่อขอ
เป็นหยังคือว่าเอิ้น
อืม
ดูหน่อยครับ
สูตรเทวดาพอจะให้ฟังว่า
อืม
อืมอืม
สูตรนี้แต่พอขายเด็กเจ็ดโตอยู่กรุงเทพ
ครับ
อืม
เราก็เป็นพระนี่ล่ะ
เออ
เราเป็นพระ
ครับ
ตอนนั้นไปเอาแล้วว่า ไปขายลอตเตอรี่ให้แล้วไอ้แถวๆนั้นเขาเที่ยวไปหาเรานะ
อืม
ครับ
บานนะว่า มีคนไอ้ไปขายเลขนำกันเนี่ยมีอาจารย์หม่องหนึ่งได้เขาสิให้แต่ว่าเราแพงสูตรอยู่เด้ คันผู้ใดไปเอาเนี่ย5,000นะว่าสมัยแต่ก่อนเด็ก
โอ
เลขเจ็ดโต้เนี่ย5,000หลายเติบเด้เงิน 5,000
ป้า
เลข
จนเขามาขอซื้อสูตรเลยเหรอพ่อ
เขา บอกเขาขอซื้อสูตรอันนั้นอาจารย์นั่นผู้มันสิให้ ไอ้ที่พ่อไปเอาแล้วมันเนี่ย
เป็นเลขซ่องบ่หรือเลขหยัง
ครับ
บ่เป็นเด็กเขาสิ เรียนสูตรกับเราเลยให้เรียนสูตรกับเราแล้วจะให้โอนสูตรให้แต่ว่าให้เราจะเอาเงินนำ5,000
เลขล็อกบ่
อื
สูตรละ5,000
แม่น
มไปเรียนมา
ไปเรียนมา
พ่อไปเรียนนำเขาติ
ครับ
แม่นบาดนี้พ่อเป็นลักษณะนี้ผู้ไปเอามาแล้วนั่น
นี่
ก็เสียให้เรา5,000บูชาเอา
มันถูกบ่บัดนี้
มันก็ถือ
โอ
โอ
บาดนี้พ่อ้คิด้ว่า เงิน5,000ที่ไปเอาจังได จะเอาใส่ไปซื้อเพิ่นแล้วจะไปบูชาเพิ่น
อืม
พ่อก็อาศัยว่าลูกขยันพอไปหา
สูตรนี่
แม่น
ขึ้นคู่มา5,000
ชัวนี่เดี๋ยวเราจะให้ฟัง
ปาด ครับ
เอ้
พอบ่มีเงิน5,000ให้เขาให้
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
พระอาจารย์พออาศัยว่าอาศัยลูกตื้อเอา
อืม
ไปคู่มือหาเราคู่มือ
อืม
มือเราสิให้นั่นไปตั้งแต่เลขออก
อืม
เลขออกคือมื้อนี้มื้ออื่นมื้ออื่นเลขก็ออกมันบอกจากมื้ออื่นไปก็ติดหวยไปเลยบัดงวดใหม่เลยเด้ไปแต่มื้อนั้นไปเลยบัดนี้
ครับ อืม ครับ
อืม
ไปหาเราจนฮอดวันที่16จังซี่ ไปให้มันได้งวดนึงเต็มๆมันเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หั่นเราว่าคันมันไปยากไปท่าเขานอนในผีสาเราว่าบัดนาตื่นเช้ามาไปขายเอา
อืม
เขาก็มีให้กินแล้วว่ะ
ครับ
ก็นอนยอมเล่า ยังมื้อแลงมาเนี่ยคืนหนึ่งสองคืนสามคืนแล้วว่า มาสิบอกสูตรแล้วว่า
ไม่ต้องเสียเงินเลย
บ่ต้องเสียเงินที่ว่าเราเห็นใจเด้
<chuckles> ครับผม
เราเลยบ่อยากให้เราบ่ให้ซื้อสูตร กับพอไปพ่อว่า พอจนจะใช้เงินใช้ไปซื้อสูตรน้ำเพิ่นอ
ครับ
ยากถามมาอยากได้บ่อยากได้นั่นนะเรื่องของเรื่องน่ะ
อืม ครับผม
บ้านเพิ่นเราก็ไปฝึกอยู่หั่น
อืม
ไปฝึกจนฮอด เลขออกใหม่พุ่นแล้วบ้านนี้
ครับ
เราเลยว่า เฮ็ดเป็นบ่ล่ะบ้านนี้ให้ไปบ่แล้วก็สิเป็นเนาะว่าซั่นก็เป็นอยู่ครับ ก็เลยเอาสูตรนี้ไปบอก เราว่าคันเอาไปสูตรนี้ไปนั่นไปให้ลูกค้าเบิ่งเด้อแล้วก็เขาจะไปให้ลูกค้าเบิ่งว่าจะเฮ็ดไปตัวนี้ไปตัวนี้ไปก็ไปใบลูกค้าเบิ่งเขามักเลขตัวใดจะ
ครับ
ไปให้ลูกค้าเบิ่งเขามักเลขเนี่ยหั่นน่ะ
อืม
เขาสั่งเอาหวยว่านี่ คันบ่เฮ็ดจังซั่นหวยบ่เข้าแล้วว่า
ครับ
หาเอาลูกค้าเข้ามาแล้วมันจับเจ้าของไอ้มาจับหนังสือของเจ้าของ
อืม
เอาสูตรตัวนี้มันสิเข้าสิเข้าเลขตัวนี้มันสิเข้าภายในนี่มันสิเข้าเขาก็สั่งเพิ่นก็สั่งสั่ง แต่มันมีอีกเจ้าหนึงมันสั่งว่าเรามัก19ตอนนั้นเนาะมันออก
ครับ
บ่แต่เลขเก็ตโตเลยบ่ดอกงวดนี้เด้
ค่ะ
เลขที่โตผ่านมานั่น แต่ว่า19เราชอบตัวนี้ว่าซั่นคนภาคใต้เราว่า
อืม
เรามาขายของอยู่ไอ้หยังอยู่ปลาแดงอะล่ะ
อืม ครับ
ขายปลาขายหยังน่ะ เอาชุดใหญ่ด้วยชุดเล็กก็เลยว่านะ
ครับ
เอาชุดใหญ่มาเลยแล้วว่ะ มันถือเป็นหมู่ครับพอนี่แหละ
อืม
บ้านก็เอาชุด19มานั่น ต้องซื้อ25ใบไหมชุดนั้น
โอ้
ต้องซื้อจักรยานในคันหนึ่ง
โอ้ สมัยก่อน
เปลี่ยนจักรยานในไม้ได้คันหนึ่ง
อันนี้คือพ่อเล่าถึงสมัยก่อนว่าสูตรอันนี้แม่นขนาดไหน
แมน แมน
สูตรนี้จะเป็นบนหรือล่างพ่อ
เป็นบน
กลับด้วยไหม
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
แมนครับ
ทำมากี่ปีแล้วพ่อ
โอ้ยตอนนั้นแต่กี้มันก็ทำอยู่เรื่อยไปเด็กเก็ตโตไป
สูตรเนี้ยนะครับ
มาจักปีล่ะตั้งแต่ได้มา
กี่ปีแล้ว
โอ้ยเด็กเก็ตโตตอนไปขายเนี่ยประมาณถึงเติบแล้วจนโลกเด็กมาหอหกตัวหลายปีแล้ว
20 ปีได้บ่
ถึงสามถึง
บานี่ฟังเด้อ30 ปีก็ใหญ่บ่จักเพราะว่า
30 ปี
30 ปี
พอรถมาเกิดอุบัติเหตุพ.ศ.
อืม
2549
โอ้
คิดเบิ่งจากเลขเก็ตตัวมันสิจากโอ้ยก็ได้แน่นอน30 ปี
ครับ ทีนี้ลูกขออนุญาตถามนะฮะ
ครับ
ถามเพื่อเป็นความมั่นใจให้ FC เนาะ อันนี้
ครับ
ทางช่องเพิ่งได้ทำเป็นครั้งแรก
ครับ
งวดเมื่อกี้เข้าตัวไหนนะพ่อสอง
เออ
ทีนี้ลูกขอถามสถิติย้อนหลังนะพ่อเนาะ
อ่าฮะ
เวลามันถูกเนี่ย สูตรเนี้ย เวลาถูกเนี่ย ถูกกี่งวดติดครับพ่อ สูตรเทวดาเราเนี่ย
แต่ก่อนเนาะแต่เด็กเก็ตโตนั่น
ครับ
ปีหนึ่งมันสิพลาดอยู่สองเทื่อ
หมายถึงเลขจับคู่ใช่ไหม
แม่น
ปีหนึ่งจะหลุดแค่สองครั้ง
สองครั้ง
แต่เลขของพ่อนี่จะเป็นบนอย่างเดียว
บน
บนไม่ต้องกลับ
แม่น
ล่างติดนิดหน่อย
แม่น
นั่นโอ้
<laughs>
เออ
ฮะ เลขวิ่งก็แม่น
เลขวิ่งก็แม่นเหรอพ่อ
ว้ายตอนมันออก
อืม
87เนาะ
ครับ
ไอ้687นั่น687นั่นให้8วิ่ง8เด้อข้างบนน่ะบอก
ครับ
วิ่ง 8ตัวเดียวเลย
ครับผม อืม
มันเป็นเลข มันมาออก687มันฝันมาขี่รถคันนี้หอ
ครับ
เพิ่นมาตีเป็นหาซะพอก็เลยมันสิเป็น587บ่ มันเป็น687
ครับ
แต่สองตัวมันเข้าอยู่เลข87นั่น แต่มันเอาเลขฝันพอใจอีกตัวหนึ่ง
อืม
บางจาก87อะมาบอก27เนาะ
ครับ
มันมาออก27 ถ้า27 บ่ต้องกลับเลย
เอาที่เขาซากันนะพ่อนะสูตรของคุณพ่อนี่ผมได้ยินข่าวมาว่านี่
ครับ
ถูกจนนี่เจ้ามือจ้างหยุดเลยมันจริงไหมพ่อนี่ ฮะ
<laughs> ก็แม่นตัว
โอ้ขนาดนั้นเลยบอกพ่อ
มันถือดู
โอ้ย มันถือหลายเนาะ
เขาคือเขาเอาเงินมาให้เราเนี่ยคือไม่ให้ปล่อยตัวนี้เลยใช่ไหม
มันก็ แม่น
ป๊าดมันแม่นขนาดนั้นเลยใช่ไหมพ่อ
มันก็แม่นแล้วมันหลายงวดเรียงกันมาเนาะ มันเลี่ยงมาเลยเด้
โอ้ ขนลุกเลยนะครับอันนี้เป็นสูตร สมมุติว่า มีคนอยากมาเรียนด้วยเนี่ย ได้ไหมครับพ่อ
พอตอนนี้พอสิสังวนไว้จักก่อน
ฮะ
พอสังวนไว้จักก่อนเพราะว่า
สงวนไว้ใช่ไหม
พอสิบ่ตอนพอไปเอาก็ลำบากแฮง
ครับ
เพราะว่าคันแม่นว่า ไอ้พ่อสิให้เนี่ยสิให้พร้อมกันเบิด แล้วก็สิเฮ็ดออก
อืม
คลิปจังซี่แล้วออกให้เบิ่งเลย
ครับ
ถ้าเอาตัวเลขโลดเนาะ
ให้ได้พร้อมกันเบิดทุกคน
ถ้าเอาตัวเลขเลย
เออ
แม่น
มันแพงได้มายากสูตรละ 5,000พู้น
โอ้มันได้มาลำบาก
มันลำบากอีหลี
น่ะ จักบาทก็สูตรนี่
<laughs> ครับ
5,000ตั้งแต่หมายเลข7ตัวคิดเป็นเงินโอ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็น2-3 หมื่นเพิ่นบอกกันมันเอาสูตรแต่ว่าพอบ่ขายสูตรนี่
ไม่ขายใช่ไหม
บ่ขายครับบ่ขาย
โอ้มันถูกมาคักเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หรือว่าใครอยากได้ตัวเลขก็สามารถโทรหาพ่อได้
มัน โทรหาได้
โอ้อย่างนี้ได้อยู่ใช่ไหม
แม่นครับแม่น
แต่จะมาขอเรียนคือสงวนไว้ก่อน
แม่นขนาดคนที่ขอซื้อเนี่ยพอยังบ่ขาย
โอเค เออ
เอาอีหลี
ครับ
โทรมาถามซื้อว่าพ่อว่าซั่นมาถามว่าพ่อแบ่งปันให้ลูกแหน่บ่ได้บ่
ครับ
มันมีเลขหยังเลขหยังเนี่ยยังอยากได้สูตรนำพ่ออยู่เพราะ
เออ
แทนไปจะซื้อเนาะ
ว่า พ่อแบ่งปันบ่ได้
อืม
แม่น
พ่อบ่ให้เด้อ
มันหายาก
มันมายากมันไปเอายากเจ้าของมันลำบากเจ้าของอยู่อันนี้เพราะ
อืม
อืม
ว่าคันตัวเลขเฮ็ดแล้วนี่พ่อสิบ่ใส่ สิบ่สงวนเลย
ครับ
ให้ไปเลยพ่อสิบอกว่าต่องวดงวดต่องวดเลยพอคันงวดนี้ออกปุ๊บคือมื้ออื่นมานี่พ่อสิ ออกเลย
ครับ
ออกงวดใหม่เลยโลด
อ
มื้อ
จังซี่นะ
ื
นี้ยินข่าวว่าพ่อสิเน้นให้ว่าจ้า
ม
แม่นแม่นแม่นพ่อสิเน้นให้อยู่
อ๋อเอาอันวงกลมเนี่ยตัวเน้น
เอา
พ่อสิขีดเส้นใต้เด้อ
วงกลมไว้
เส้นใต้ให้
เออขีดไว้
ตอนนี้
ระบาย
อากาศร้อนร้อนนะพ่อเนาะ
ฮะ
ค่อยเอามาระบายเอง
ที่ขีดเส้นใต้ให้เด้อ
เออขีดไว้เดี๋ยวสิระบาย
ที่มักแห้งที่สุด
ระบายโลดพ่อ
ฮะ
ระบายไปเลย
วงกลมแล้วก็ระบายโลดนะ
วงกลมเลยบ่
เออแล้วก็ระบายสีโลด
เออ ระบายทับไปเลยครับผม
โอ้ย
มันจังเด่น
ครับ
เดี๋ยวเด้อ
ระบายทับไปเลยพ่อมันจะได้เด่นทับตัวหนังสือเราไปเลยครับเออนั่นแหละครับ
พวกกันระบายบ่เป็นเนาะ
ระบายไปเลย <laughs> โอ้ย
เออจังสันล่ะ
จนเขามาขอซื้อสูตรนี้ไม่ขายนะฮะ
บ่ขายหลายคนเด้อหลายคนมาโทรเข้ามา
โอ้คักคักอีพ่อ
ก็บ่ว่าเขาเจ้าล่ะว่าแต่ว่ามันนั่น
อืม
พอบ่ขายพอสงวนอยู่
เขามาขอซื้อสูตรนี้ไม่ขายเลย
บ่ขายครับบ่ขาย
โอ้โห
เห็นเจ้าของไปเอามายาก
เออ คือ เราไปนั่งเฝ้านอนเฝ้าเพื่อจะเอาสูตรนี้เนี่ยกี่วันพ่อเขาครูบาอาจารย์ถึงใจอ่อน
โอ้ยจะสิได้ 16มื้อ
16 วัน
16มื้อ16คืนน่ะไปเพราะว่ากลางเว้นพอไปขายลอตเตอรี่
16 คืน โอ้
คนเอาปานใด
โห โอ้เขามาขอซื้อสูตรยังไม่ขายได้ FC สุดยอดเลยนะคุณพ่อนี่เนาะ
บ่คันให้เป็นตัวเลขให้ได้อยู่
แต่ว่าวิธีการทำไม่ให้ใช่ไหม
บ่แพง บ่ให้ว่าให้
โอเคครับผม เอาตัวเลขก็พอแล้วดีใจแล้วได้ตัวเลขนะพ่อเนาะ
เอาจังเดียวแบ่งปันแล้วเนาะ
ครับผม
แบ่งปันนี่ดีสุดๆเลยล่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดถูกใจก็ไม่แน่
บ่แม่นถือใจหรือบ่ถือใจก็ได้อีกครับ
แจ้งไว้เนาะ
หยอกคุณพ่อไปนะฮะ
พอเป็นคนตรงๆนี่ล่ะ
ครับผม
เหมือนว่า พอเลยว่า มนว่าพอแพงดอกพอบ่ขาย
โอ้
สูตรนี้นะ
แม่น
คักแต่ว่า
เอ้ยพ่อเป็นผู้อันนี้ซะ
โอ
เพิ่นว่าให้พ่อก้ลับมาใส่ ทำความดีแต่ว่าจะให้สูตรนี้ไป
ครับ
อย่าเอาเถาะ
เท่าไหร่ก็ไม่ขายนะพ่อ
บ่ขาย
กี่บาทนะ
ล้านหนึ่งก็บ่ขาย
โอ้โห
อีหลี
คักขนาด <laughs> โอ้แสดงว่าห่วงคักในสูตรนี้เนี่ย
หวงอีหลีพอ
มันแม่นใช่ไหมพ่อ
กับพอไปยากเนาะกับพอไปเอามาลำบาก
เออ โอ้
ย่านผีเก่งๆนี่เศร้าย่านได้ล่ะผีน่ะ
อืมไปเอาในปราสาท
เอาพ่อไปเอาในป่าเหรอครับ
บ่มันวัดนั้นบัด ทึบๆได้เห็นมันทางเข้าไป
ป่าช้าเหรอฮะ
มันบ่เป็นปราสาทหรอกแต่ว่ามันสิมีซอยน้อยเข้าไปใจสิฮอดพอขี่จักรยานไปเอาได้นี่
แนวทางเด้อ
ครับ
ขี่ถีบจักรยานไปเอาเลย คิดเบิ่งปลาแขมนั่นได้หลายนั่นเนาะ
เออ
บางคนทั้งเที่ยก็ถือโง่ไอ้เหลือม เกี่ยวแน่ฮัดแน่ดอกพอก็คิดไปเบิดแล้วเนาะ
เออ
มันหลายอย่างมันไปที่เปรี้ยวซ้ำแน่
โอ้ยล้านหนึ่งก็ไม่ขายพ่อ
อีเด
เอาขอดูหน่อยครับสูตรนี้สูตรอะไรสูตรเทวดา
แม่นเทวดานี่หมายความว่าหยังคือว่าเทวดาเด้อ
ครับผม ครับ
เป็นมาเป็นหยังคือว่าเทวดานี่หมายความว่าแต่กี้เรามีชีวิตอยู่แต่เราบ่ทันได้มรณภาพ
ครับ
แต่เลขเจ็ดโตพุ่นน่ะ
อืม
ตอนมาฮอดปานนี่พอแต่กี้พอแล้วพอไปหาเรานั่นเราก็อายุ80แล้ว
ครับ
บัดนี้มันจักปีแล้วผ่านมาบัดนี้ เพราะว่าอย่างนั้นมรณภาพก็แม่นเรามีชีวิตอยู่พ่อก็ดีใจคือกัน
อืมอันนี้เป็นสูตรเทวดา
พ่อก็ถือว่าเป็นสูตรเทวดา
พ่อก็เลยตั้งชื่อเป็น
ใช่
เหมือนว่าเป็นฉายานะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
ครับเป็นฉายาไป
ผมสิบ่เอาเพิ่นมาลงต่ำ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นให้สูตรผมมาผมจะเอาเพิ่นพ่อจะเอาเพิ่นขึ้นสูงเลย
ก็เลยว่าเป็นเทวดา
แม่น
คือว่าเราได้โชคได้ลาภ
พ่อ
แม่น
พ่อพ่อสูตรนี้ให้ล้านหนึงกับว่าขายสิพ่อ
แม่นครับบ่ขาย
ป๊า
อีหลีครับ
อ
ดอีดีนี่
แม่น
ื ม
มันแม่นบ่พ่อ
มันก็แม่นล่ะครับ
ป๊าดติโต